เฮ้ย ไอ้คุณแผนมันมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูมัน
ไหน โอ้คุณแผนมาทำอะไรโน่น
พี่ต้องมาดูสิ
มาดูเอ้ยรถเป็นไรอ่ะเอ้ย
ต้องมาดูหน่อย
สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
นี่คุณชมชอดนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปจัดทรงผมใหม่กันนี่มานั่งกับพี่โคครับ เรารถมาวิ่งพรุ่งนี้นะเพราะว่าวันนี้ ทำธุระเยอะครับ
เบื่อเครียด
นี่รถเผาขาดครับ น่าจะเผาขาดไม่ใช่ดอกจอกหรอมั้ง ขาดไหม
น่าจะขาด
ดูสิพี่
มั้ง ฮะ
ไปแล้ว
ว่าไงครับ
เดี๋ยวเราจะไปจัดทรงผมใหม่กันนะครับ เอาให้แบบหล่อๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายบักโน่ด้วยนะบักโน่แดงเสร็จแล้วจะเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีขาวแล้วครับรถผมเอาไปให้ช่างแบงค์ทำนะครับ เพราะว่าเอาจะได้เข้ากับรถดำเนาะ บักโน่เราก็จะ จัดสภาพใหม่เลยครับ ผมจะทำสีขาวล้อน้ำเงินนะครับน่าจะเจ็มพอสมควรเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตัดผมกันครับ อันนี้ก็เริ่มยาวแล้วแต่ผมจะไว้ข้างหน้าหน่อยนะ เอาเปิดข้างเหมือนเดิมครับลากใส่ วัยรุ่นลากใส่ ออกมาจะออกมาเป็นยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย ข้างหลังก็น่าจะไว้นะ รอชม นั่งรถกับ แรปเปอร์ครับ แรปเปอร์แรปเปอร์ดู รถแกโล่งมากเลยสะอาดกว่ารถผมอีกทำไมรถผมมันดูแบบไม่ค่อยสะอาดอะ ทำแอร์มาใหม่ด้วยเนี่ยเย็นมากเลยครับรถ เอ่อพี่โคนะครับ ไม่ได้ผมไม่ได้มาวิ่งประมาณวันนี้แหละเมื่อวานมาอยู่แต่ แต่แบบ มาแต่ว่ากลับเร็วนะครับเพราะว่าไปประกอบ มอไซค์ด้วยแล้วก็น้ำมันหมดด้วยครับ ไป บอกทำเป็นวันไหนนี่
นะ
ตั้งแต่วันไหน
มันตั้งแต่อยู่สังขะ
ไม่เอาลงสักทีเนาะไม่เคยกลับบ้านเลยวะ
ครับ
ไอ้ที่เราทำไมไม่เอาลง
กลับทุกปี
เฮ้ยรถสาวรถสาว
แล้วสาว
อ่า บีบแต่ได้บีบแต่ได้ เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
ผู้สาวครับ
เออ อาการมันเป็นไงพอพี่แบบผ่านคันเนี่ยมันแบบเขินเลยวะ
มันเขินมันเป็นเตี้ยวเนี่ย
เออบีบแต่บีบแต่ อ่า เขินเลยครับนี่ผ่านรถสาวไม่ได้ครับบีบแต่ทุกเที่ยวเขาว่าอู้คันนี้เป็นไรวะเราไม่รู้จักกัน
อืม ก็ได้แค่โม
ดูคันนี้ เผาขาด เอ้รถซิ่งเอ้
อืม ไอ้เด็กตื้อ ไอ้ตื้อ
เออ
ไปไหนไอ้ตื้อ
<laughs>
ไอ้เหี้ย รู้สึกวันนี้ฝนตก
ยีวิ่งได้เนาะถ้าตกแค่เนี้ย
อืม
แต่มันจะไม่ตกแค่นี้หรอกมันกำลังมา
อืมมันมันถึงลูกแล้ว
ไปตัดผมดีกว่า เบื่อพี่โคแล้ว
อืม
ดูครับรถนี้ ใส่อะไรนี่น้ำหอมเยอะแยะโอ้ไม่เห็นหอมเลย
ไฟดับกลิ่นไว้
เช็ดเช็ดทุกวันไหมนี่พี่
ไม่
เราเช็ดตอนไหนบ้าง
สองวันทีหนึ่ง
เอาอะไรเช็ดน้ำยานี่นะ
โอเค
นี่ครับ โอ้สีชมพู บองเบลครับ
ลองแล้วลุงกิ๊ก
ตอนอยู่อยู่นี่มาประมาณถึงเดือนยังครับ
ถึงแล้ว
โอ้ แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเหนื่อยใจ มาก
<laughs> เปิดพาหมากต้องเปิดพาหมาก โอ้รถซิ่งขับเร็วเลย
ลังใบ
แล้วผมจะแต่งชุดกากีมาอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
<laughs>
เออเดี๋ยววันไหนพี่
ฮะ
พี่ใส่ชุดไอ้ทหารพราน
เออ
จะทำเหมือนไอ้สวัสดีครับพรุ่งนี้ไม่ว่างวันนี้ก็ไม่ว่าง
ฮะ แรปหน่อยแรปหน่อยพี่สักบทสักบทโยโย
อยู่เรื่องราวของชีวิต
โย โย
ไม่ใช่เรื่องราวของสะเต่านั้นมีอยู่จริง ว่าเด็กสุรินทร์มาทำงานอยู่สะเต่า
เออเด็กสุรินทร์เยอะไหม
เออเยอะ
ทำไมต้องมาทำงานอยู่สัตว์อ่ะ
เพราะมันมีงานใหญ่
เออ
งานหนอง
งานหนูงานใหญ่
เออ มันมีงานตะเปียง
ไปครับตั้มสายร้อน สายร้อนของไทยครับคันนี้
โอ้โหโดนบี้มากับ
รถปูนจี้ตูด
ไอ้หนุ่มรถมิกปูน
แดงมัสดือครับผม
สาว
โอ้คันนี้ผู้โดยสารเยอะเนาะสามสามคนเลยนี่
นี่จะขี่เมาเนี่ยข้างหลังนั่นขี่เมา
บอกมันเซตลอดเลยเนาะ
เออ นั่นสิรู้เป็นหาอะไร
เออแล้วคนขับขี้เมาไหม
ไม่แค่
เอ๊ะเมาทุกวัน
คนขับ คนขับได้เมาแค่
เมาทุกกลัวเจ็บปวดทุกดี
เพราะเหล้ามันเข้าสิงไง
เฮ้ยเราก็สิ
ใครว่าติดเหล้าไม่ใช่เลย
เป็นไร
เหล้ามันมาติดเรา
บอกเรามันติดเหล้า
อืม
โอ้แต่งงานกันเหล้าเลยครับ ดูครับโอ้ฝนหนักแล้วครับ จะวิ่งได้หรือเปล่า
ลูกยอดห้วยสนิง
เอาจะไปไหนมาเนาะ
เออ
อ๋อออกมาจากซอย อันนี้ฉายาแกบอก
เออ
แล้วฉายาพี่ล่ะ
ไม่
ครูอะไร
น้อง
ฮะ ฉายาพี่ชื่ออะไร
อืม ฉายาพี่กับน้องป๊อปคอร์นเลยเนาะ
น้องป๊อปคอร์น
เออ
เออชื่อหล่อเกิน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันร้านตัดผมครับ เฮ้ยอย่าลืมส่งผมนะพี่
เออ
เฮ้ยไม่ใช่รองเท้าหล่นหายแล้วบอก หล่นไหม
ไม่รู้
โน ทรงผมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม โอ้วันนี้ก็เหนื่อยพอสมควรครับ พาเจ้าพี่เซกไป เอ่อ ทำบุญมานะครับ ที่ตำบลนะนะเทพรักษาบอก โอ้ วันนี้ก็ประมาณสามสี่ร้อยโลเหมือนกันนะ สุดจัดเลยครับ ก็คันนี้ก็จะมีข้างท่อครับ ข้างแล้วก็ท่อ ข้างเต็มนะแต่ยังไม่โอเพน ก็ท่อ ความเร็วก็ร้อยร้อยหนึ่งครับ แต่วันนี้มีพี่บาดเจ็บคนหนึ่งครับล้มนะครับ ทางเป็น แบบ ไม่เสมอ นะครับ ก็เลยล้ม ดู ยังไม่ได้ล้างเลยครับว่าจะล้างอยู่ ไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ สงสารรถจัง รถเรากังหมดแล้ว เฮ้ยพรุ่งนี้ก็ออกทำงานเต็มระบบ หลังจาก ไม่ได้ทำงานมาหลายวัน สภาพก็อย่างที่เห็นครับ ตามจริงน่าจะทำโรงรถใหม่เลยนะ เนี่ยผมว่าจะเอาหินมาเทไม่ได้เอามาเทสักทีครับ ไม่มีตังค์นะครับ วิ่งงานก็ยังไม่ได้ตังค์ วิ่งงานไม่ใช่ว่าไม่ได้ตังค์นะ <laughs> วิ่งงานก็ซ่อมแต่รถครับ วิ่งงานซ่อมแต่รถ ตอนแรกอ่ะหินมันก็เยอะทีนี้มันก็เริ่มหายเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้ว ไม่รู้ทำไมฝนตกแล้ว เหมือนดินมันก็ไหลมานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าครับล้างรถก่อนดีกว่า